เล่าปี่สัตยาธิษฐานแห่งแผ่นดินเรื่องราวความซื่อสัตย์ของเล่าปี่ผู้ซึ่งสาบานว่าจะไม่ทอดทิ้งประชาชน แม้ในยามสงคราม คำสาบานใต้ต้นท้อ ณ หมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งหนึ่งในยุคสมัยที่แผ่นดินระส่ำระสายเล่าปี่ ชายหนุ่มผู้มีเชื้อสายราชวงศ์ฮั่นแต่กำเนิดกลับใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในฐานะคนขายเสื่อสาน แม้จะถ่อมตนมีน้ำใจ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะเห็นบ้านเมืองสงบสุข ประชาชนอยู่ดีกินดี วันหนึ่งขณะที่เล่าปี่กำลังเดินทางไปขายเสื่อที่ตลาด เขาได้ยินเสียงเอะอะโวยวายดังมาจากโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง เมื่อเข้าไปดูก็พบชายร่างกำยำสองคนกำลังโต้เถียงกันอย่างดุเดือด คนหนึ่งคือกวนอู ชายผู้มีใบหน้าแดงก่ำดั่งผลพุทราผมยาวสลวย ดวงตาคมกริบอีกคนคือเตียวหุยชายร่างใหญ่ผิวสีดำขลับ หนวดเครากระหนาทั้งสองคนมีพลังกายแข็งแกร่ง และมีฝีมือในการต่อสู้เป็นเลิศ เล่าปี่เข้าไปห้ามปรามด้วยความใจเย็นทำให้ทั้งสองคนสงบสติอารมณ์ลงได้ เมื่อพูดคุยกันจึงทราบว่าทั้งกวนอูและเตียวหูต่างก็มีอุดมการณ์เดียวกันคือ ต้องการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อนจากภัยสงครามและความยุติธรรม เล่าปี่รู้สึกประทับใจในความกล้าหาญและความเสียสละของทั้งสองคน จึงชักชวนให้ร่วมกันสร้างคุณงามความดีเพื่อแผ่นดิน กวนอูและเตียวหุยต่างก็เห็นพ้องต้องกัน ทั้งสามคนจึงตกลงที่จะกระทำพิธีสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบาน เพื่อยืนยันถึงความตั้งใจที่จะร่วมมือกันช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากความทุกข์ยาก ในวันรุ่งขึ้นทั้งสามคนได้นัดหมายกันที่สวนท้อแห่งหนึ่ง ต้นท้อออกดอกบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมหวานไปทั่วบริเวณเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยได้จัดเตรียมเครื่องบูชาเพื่อทำพิธีสาบานต่อหน้าฟ้าดิน พวกเขาจุดธูปเทียนกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณว่าจะรักใคร่ปรองดองกันดุจพี่น้อง ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปตลอดชีวิต จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามยากลำบาก และจะอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากความเดือดร้อนพวกเรา เล่าปี่กวนอู และเตียวหุยขอสาบานต่อหน้าฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ว่าพวกเราจะร่วมมือร่วมใจกัน ช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อน ให้พ้นจากความทุกข์ยาก หากผู้ใดทรยศต่อสาบานนี้ ขอให้ฟ้าดินลงโทษ เล่าปี่กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น กวนอูและเตียวหุยกล่าวตามด้วยความตั้งใจจริง เมื่อเสร็จสิ้นพิธีสาบาน ทั้งสามคนก็รู้สึกเหมือนมีสายใดบางอย่างเชื่อมโยงกัน พวกเขากลายเป็นพี่น้องร่วมสาบานที่มีอุดมการณ์เดียวกัน มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นในแผ่นดินนับแต่นั้นมาเล่าปี่กวนอูและเตียวหุย ก็ได้ร่วมกันสร้างวีรกรรมมากมาย กลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ การสาบานใต้ต้นท้อในวันนั้น ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเขา ภัยพิบัติแห่งสงคราม บทที่1ภัยพิบัติแห่งสงครามเล่าปี่ ผู้ซึ่งมีสัตยาธิษฐานอันแรงกล้าต่อแผ่นดินและประชาชน ได้รับรู้ถึงความเดือดร้อนที่แผ่ขยายไปทั่วแคว้นจากกองทัพโจรโพกผ้าเหลือง พวกโจรเหล่านี้มิได้มีเจตนาอันใดนอกจากการปล้นสะดมและสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คน พวกเขาเข้าทำลายหมู่บ้านข่มเหงราษฎร และเผาทำลายทรัพย์สินอย่างไร้ความปราณี ข่าวคราวความโหดร้ายของพวกโจรโพกผ้าเหลืองแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและสิ้นหวังนะ เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ชาวบ้านกำลังใช้ชีวิตอย่างสงบสุข พวกเขาทำไร่ไถนาค้าขาย และอยู่ร่วมกันอย่างฉันพี่น้อง แต่แล้วความสงบสุขนั้นก็ถูกทำลายลง เมื่อกองทัพโจรโพกผ้าเหลืองบุกเข้ามา พวกโจรเข้าปล้นสะดมทุกสิ่ง จับชาวบ้านเป็นตัวประกัน และเผาบ้านเรือน ชาวบ้านต่างกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว และพยายามหนีเอาชีวิตรอดเล่าปี่ กวนอูและเตียวหุย ผู้ซึ่งกำลังเดินทางไปยังเมืองหลวงเพื่อรับราชการ ได้ยินข่าวคราวความเดือดร้อนของชาวบ้าน พวกเขาตัดสินใจที่จะเข้าช่วยเหลือแม้ว่าจะมีกำลังพลน้อยนิด แต่พวกเขาก็มีจิตใจที่กล้าหาญและมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า เล่าปี่กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า เราจะไม่ทนเห็นความอยุติธรรมเช่นนี้ เราจะช่วยเหลือชาวบ้านเหล่านี้ให้จากความทุกข์ทรมาน กวนอูและเตียวหุยพยักหน้าเห็นด้วย พวกเขาเตรียมอาวุธและม้าศึก พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับพวกโจรโพกผ้าเหลือง เล่าปี่นำทัพเข้าประกับพวกโจรโพกผ้าเหลืองอย่างกล้าหาญ กวนอูใช้ดาบเงามังกรเขียวฟาดฟันศัตรูอย่างไม่ยั้ง เตียวหุยคำรามเสียงดังและใช้ทวนยาวแทงทะลุร่างของพวกโจรโพกผ้าเหลืองแม้จะมีจำนวนมากกว่า แต่ก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของเล่าปี่และพี่น้องได้ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด เลือดและเสียงร้องโหยหวนดังระงมไปทั่วบริเวณในขณะที่การต่อสู้กำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้น เล่าปี่สังเกตเห็นว่ามีชาวบ้านจำนวนมากถูกจับเป็นตัวประกัน พวกโจรโพกผ้าเหลืองใช้ชาวบ้านเป็นโล่กำบังเพื่อป้องกันตนเอง เล่าปี่รู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมาก เขาตัดสินใจที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน เขาตะโกนสั่งให้กวนอูและเตียวหุยตรึงกำลังพวกโจรไว้ ในขณะที่เขาบุกเข้าไปในกลุ่มโจรเพื่อช่วยเหลือตัวประกัน เล่าปี่ใช้ทักษะการต่อสู้ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี หลบหลีกการโจมตีของพวกโจร และปล่อยตัวประกันทีละคน เขาปกป้องชาวบ้านจากอันตราย นำพวกเขาไปยังที่ปลอดภัย และให้กำลังใจพวกเขา เล่าปี่กลายเป็นความหวังเดียวของชาวบ้าน พวกเขาเริ่มที่จะลุกขึ้นสู้ ช่วยกันต่อต้านพวกโจรโพกผ้าเหลืองสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไป พวกโจรโพกผ้าเหลืองเริ่มที่จะเสียเปรียบ พวกเขาเริ่มที่จะถอยร่นและหนีเอาชีวิตรอด ความเมตตาแห่งผู้นำ บทที่1ความเมตตาแห่งผู้นำ เล่าปี่ กวนอู และเตียวหุยยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางกองทัพที่ได้รับชัยชนะ แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมายังใบหน้าของพวกเขา เผยให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความเหนื่อยล้าจากการสู้รบอันยาวนาน เล่าปี่มองไปยังทหารหาญที่ยืนเรียงรายอยู่เบื้องหน้า ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในความกล้าหาญและความเสียสละของพวกเขา แต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไปด้วยความห่วงใยต่อประชาชนที่ยังคงเผชิญกับความยากลำบากพี่น้องทั้งหลาย เล่าปี่กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น วันนี้พวกเราได้รับชัยชนะ แล้วชัยชนะนี้เป็นของพวกท่านทุกคน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินและประชาชนเสียงโห่ร้องดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ เป็นการแสดงความยินดีและความขอบคุณต่อผู้นำที่พวกเขารักและเคารพหลังจากนั้น ขุนนางจากราชสำนักก็เดินทางมาถึง เพื่อมอบรางวัลอันมายให้กับเล่าปี่ในฐานะวีบุรุษผู้กอบกู้แผ่นดิน ทองคำอัญมณีที่ดินและตำแหน่งอันสูงศักดิ์ ถูกนำมามอบให้เพื่อเป็นกาบแทนความกล้าหาญและความสามารถของเขา เล่าปี่มองดูของรางวัลเหล่านั้นด้วยสายตาที่เรียบเฉย ก่อนจะหันไปมองหน้ากวนอูและเตียวหุย ทั้งสองพยักหน้าให้เขาอย่างเข้าใจข้าขอขอบคุณท่านอ๋องและราชสำนักสำหรับความเมตตา เล่าปี่กล่าวด้วยน้ำเสียงนอบน้อม แต่ข้าไม่สามารถรางวัลเหล่านี้ไว้ได้ คำพูดของเขาทำให้ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นถึงกับตกตะลึง ขุนนางพากันมองหน้ากันด้วยความงุนงง ไม่เข้าใจว่าเหตุใดเล่าปี่จึงปฏิเสธรางวัลอันมีค่าเหล่านี้ เล่าปี่เหตุใดท่านจึงปฏิเสธรางวัลเหล่านี้ ขุนนางผู้หนึ่งถามด้วยความสงสัย นี่คือสิ่งที่ท่านสมควรได้รับจากการทำคุณประโยชน์แก่แผ่นดิน เล่าปี่สูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ข้าขอสัตยาธิษฐานต่อแผ่นดินว่า สิ่งที่ข้าปรารถนาไม่ใช่สถาบันดาศักดิ์หรือทรัพย์สมบัติ แต่เป็นการเห็นประชาชนของข้าอยู่ดีกินดี พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก เล่าปี่หันไปมองยังประชาชนที่ยืนรออยู่เบื้องนอก พวกเขาเหล่านั้นส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านธรรมดาที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากภัยสงคราม และภาวะข้าวยากหมากแพง บ้านเรือนถูกทำลายไร่นาถูกทิ้งร้างพวกเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เล่าปี่รู้ดีว่าหากเขารับรางวัลเหล่านี้ไว้ มันก็จะเป็นเพียงความสุขส่วนตัว ในขณะที่ประชาชนของเขายังคงต้องเผชิญกับความยากลำบาก ทรัพย์สมบัติเหล่านี้ควรนำไปช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อน เล่าปี่กล่าว ข้าขอให้ท่านอ๋องนำทองคำและอัญมณีเหล่านี้ไปซื้ออาหารและยาเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่ยากไร้ ข้าขอให้ท่านนำที่ดินเหล่านี้ไปแบ่งปันให้กับชาวนาที่สูญเสียที่ดินของตนเองไป คำพูดของเล่าปี่สร้างความประทับใจกับทุกคนที่ได้ยิน ขุนนางต่างพากันซาบซึ้งในความเมตตาและความเสียสละของเขา ประชาชนต่างพากันโห่ร้องด้วยความยินดีและขอบคุณ พวกเขาตระหนักดีว่าเล่าปี่ไม่ใช่เพียงแค่นักรบผู้กล้าหาญ แต่ยังเป็นผู้นำที่ห่วงใยและใส่ใจในทุกสุขของพวกเขาอย่างแท้จริง เล่าปี่สั่งให้กวนอูและเตียวหูนำทรัพย์สินส่วนตัวเขาออกมาแบ่งให้กับผู้ที่ยากไร้ เสื้อผ้าอาหาร และเครื่องใช้ต่างๆ ถูกนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง เล่าปี่เดินเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านด้วยความเป็นกันเอง สอบถามถึงความต้องการและความทุกข์ยากของพวกเขา เขาให้กำลังใจและสัญญาว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือพวกเขาให้พ้นจากความลำบาก ท่านคือผู้นำที่พวกเรารอคอยชาวบ้านคนหนึ่งกล่าว ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท่านคือความหวังของพวกเรา เล่าปี่ยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน ก่อนจะตอบว่า ข้าจะเป็นผู้นำที่ดีของท่าน จะดูแลท่านเหมือนดั่งคนในครอบครัว การกระทำของเล่าปี่ในครั้งนี้ทำให้ชื่อเสียงของเขาจอจายไปทั่วแผ่นดิน ผู้คนต่างพากันยกย่องสรรเสริญในความเมตตาและความเสียสละของเขา เล่าปี่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และเป็นที่รักใคร่ของประชาชนตลอดไป การพลัดพรากจากเมือง เล่าปี่มองไปยังฝูงชนที่เบียดเสียดกันอยู่เบื้องหน้า แสงอาทิตย์ยามเช้าเช้าสาดส่องใบหน้าของพวกเขา เผยให้เห็นร่องรอยความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง สงครามที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาต้องละทิ้งบ้านเรือน และทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อหนีเอาชีวิตรอด เล่าปี่สูดลมหายใจลึกสัตยาธิษฐานที่เคยให้ไว้ต่อหน้าแผ่นดินยังคงดังก้องอยู่ในใจ เขาจะไม่ทอดทิ้งประชาชนเหล่านี้ ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม พี่น้องทั้งหลาย เล่าปี่ตะโกนเสียงดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณ ข้าทราบดีว่าพวกท่านกำลังหวาดกลัวและสิ้นหวัง แต่จงอย่าได้ยอมแพ้ เราจะร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปให้ได้ ข้าขอสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งพวกท่าน และจะนำพวกท่านไปสู่ดินแดนที่ปลอดภัย เสียงของเล่าปี่สร้างความฮึกเหิมให้กับผู้คน พวกเขาเริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง กวนอูและเตียวหูยืนอยู่เคียงข้างเล่าปี่ ทั้งสองคนมองไปยังฝูงชนด้วยสายตาที่มุ่งมั่น พวกเขาพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องประชาชน และช่วยเหลือเล่าปี่ให้ทำตามสัตยาธิษฐานท่านผู้นำ ชายชราคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาจากฝูงชน พวกเราเชื่อมั่นในท่าน พวกเราจะติดตามท่านไปทุกหนทุกแห่ง เสียงตอบรับกึกก้องไปทั่วบริเวณ เล่าปี่พยักหน้าด้วยความซาบซึ้งใจ เขารู้ดีว่าการอพยพครั้งนี้จะเป็นการเดินทางที่ยากลำบากและยาวนาน แต่ด้วยความเชื่อมั่นและความสามัคคีของประชาชน เขาเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ เล่าปี่สั่งให้เริ่มการอพยพ กองทัพทหารของเขาทำหน้าที่คุ้มกันประชาชนที่เดินทางด้วยเกวียนและเท้าเปล่า ผู้คนต่างหอบหิ้วสัมภาระเท่าที่จำเป็นติดตัวไปด้วย เด็กๆร้องไห้งอแง เพราะความเหนื่อยล้าและความหิวโหย ผู้สูงอายุก็เดินโซเซด้วยความอ่อนแรง เล่าปี่มองภาพเหล่านั้นด้วยความหดหู่ใจ แต่เขาก็รู้ว่าต้องเข้มแข็งเพื่อกำลังใจให้กับทุกคน ระหว่างการเดินทางเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยพยายามอย่างเต็มที่ที่จะช่วยเหลือประชาชน เล่าปี่แบ่งปันอาหารและน้ำดื่มที่มีอยู่น้อยนิดให้กับผู้ที่อ่อนแอที่สุด กวนอูและเตียวหุยคอยดูแลความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาแบกเด็กที่เหนื่อยล้าขึ้นบนหลัง ช่วยพยุงผู้สูงอายุ และให้กำลังใจผู้ที่ท้อแท้ อดทนอีกหน่อยนะท่านป้า กวนอูพูดกับหญิงชราที่กำลังเดินโซเซ เราใกล้จะถึงที่พักแล้วขอบคุณท่านมาก หญิงชราตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ถ้าไม่ได้ท่านช่วยฉันคงล้มลงไปแล้ว เตียวหุยเดินเข้าไปหาเด็กชายที่กำลังร้องไห้อยู่ข้างถนน เขาคุกเข่าลงและยื่นขนมปังให้ อย่าร้องไห้เลยหนูน้อย เตียวหูพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนกินขนมปังนี่เสีย แล้วจะมีแรงเดินต่อไป เด็กชายรับขนมปังไปกินอย่างตะกะตะกลาม เขายิ้มให้เตียวหูด้วยความขอบคุณ เล่าปี่สังเกตเห็นภาพเหล่านั้นด้วยความปลาบปลื้มใจ เขารู้สึกภูมิใจที่มีพี่น้องร่วมสาบานที่เสียสละและมีน้ำใจเช่นนี้เขารู้ว่าด้วยความช่วยเหลือของพวกเขา พวกเขาจะสามารถนำพาประชาชนไปสู่แดนที่ปลอดภัยได้ แต่การเดินทางยังคงเต็มไปด้วยอุปสรรค พวกเขาต้องเผชิญสภาพอากาศที่เลวร้าย ขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม และถูกโจมตีโดยโจรผู้ร้ายหลายครั้ง เล่าปี่และกองทัพทหารของเขาต้องต่อสู้เพื่อปกป้องประชาชนและรักษาเส้นทางให้ปลอดภัย ในค่ำคืนหนึ่งขณะที่ประชาชนกำลังพักผ่อน เล่าปี่เดินสำรวจไปรอบๆค่ายพัก เขาเห็นผู้คนนอนหลับอย่างอ่อนเพลีย ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยร่องรอยของความทุกข์ทรมาน เล่าปี่นั่งลงข้างกองไฟและถอนหายใจออกมา เขารู้สึกถึงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่อยู่บนบ่าของเขาท่านพี่ เสียงของกวนอูดังขึ้นจากด้านหลัง เล่าปี่หันไปมองท่านยังไม่พักผ่อนอีก หรือเล่าปี่ถามข้าเป็นห่วงท่าน กวนอูตอบข้ารู้ว่าท่านกำลังแบกรับภาระหนักอึ้ง ข้าไม่เป็นไรเล่าปี่ตอบ ข้าแค่กำลังคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้การเดินทางครั้งนี้ราบรื่นขึ้น ไม่ต้องกังวลไปท่านพี่กวนอูพูด พวกเราจะอยู่เคียงข้างท่านเสมอ เราจะร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างไปให้ได้ ขอบคุณเจ้ามาก เล่าปี่พูด ข้าไม่รู้จะทำอย่างไรถ้าไม่มีพวกเจ้ากวนอูตบไหล่เล่าปี่เบาๆแล้วพูดว่า พักผ่อนเสียเถิดท่านพี่ พรุ่งนี้เรายังต้องเดินทางกันอีกยาวไกล เล่าปี่พยักหน้าและล้มตัวลงนอนข้างกองไฟ เขามองไปยังดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้า เขาพรให้การเดินทางของพวกเขาราบรื่นและปลอดภัย และขอให้ประชาชนของเขาพบกับความสงบสุขในดินแดนใหม่ แม้จะมีการพลัดพรากจากเมือง แต่ความหวังก็ยังคงอยู่ สัตยาธิษฐานเหนือชีวิต เล่าปี่ยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ แสงตะวันยามเย็นสาดส่องลงมาต้องใบหน้าคมคายของเขา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวแม้ว่ารอบกายจะเต็มไปด้วยทหารที่เหนื่อยล้าและบาดเจ็บ แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง ราวกับเสาหลักที่ค้ำจุนแผ่นดินเอาไว้ข้างหลังในวันนี้ เล่าปี่ได้เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งและโหดเหี้ยม ศัตรูที่หมายจะยึดครองแผ่นดินและกดขี่ข่มเหงประชาชนของเขา เล่าปี่ทราบดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพียงแค่การปกป้องดินแดน แต่เป็นการปกป้องชีวิตและอิสรภาพของผู้คนนับล้านที่วางใจในตัวเขา พี่น้องทั้งหลาย เล่าปี่ตะโกนเสียงดัง ก้องกังวานไปทั่วทุ่งหญ้าวันนี้เรามาถึงจุดที่สำคัญที่สุดแล้ว ศัตรูอยู่ตรงหน้าเรา พวกมันต้องการที่จะทำลายบ้านของเรา ทำลายครอบครัวของเรา และทำลายทุกสิ่งที่เราหวงแหน แต่เราจะไม่ยอมให้พวกมันทำเช่นนั้นได้ เราจะต่อสู้จนถึงหยาดสุดท้าย เราจะปกป้องประชาชนของเรา กวนอูและเตียวหุยยืนอยู่เคียงข้างเล่าปี่ สีหน้าของทั้งสองคนเต็มไปด้วยความแน่วแน่ กวนอูกระชับง้าวในมือแน่น ส่วนเตียวหุยคำรามเสียงดังแสดงถึงความพร้อมที่จะเข้าปะทะกับศัตรูได้ทุกเมื่อ ท่านพี่พวกเราจะสู้ไปกับท่านกวนอูกล่าว ด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พวกเราจะไม่มีวันทอดทิ้งท่านและประชาชน เตียวหุยเสริมด้วยเสียงดัง ข้าจะฟาดฟันพวกมันให้แหลกเป็นชิ้นๆ เล่าปี่พยักหน้าให้กวนอูและเตียวหุย เขารู้ดีว่าเขามีสหายที่ซื่อสัตย์และกล้าหาญอยู่เคียงข้าง เขาจึงมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ในใจของเล่าปี่เต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่น เขาเชื่อมั่นว่าด้วยความกล้าหาญและความสามัคคี พวกเขาจะสามารถเอาชนะศัตรูและนำความสงบสุขกลับคืนสู่แผ่นดินได้ การตัดสินใจที่ยากลำบากที่สุดของเล่าปี่คือการตัดสินใจว่าจะปกป้องเมืองใดก่อน เพราะทรัพยากรมีจำกัด และกำลังทหารก็เริ่มอ่อนล้าหลายเมืองส่งสารมาขอความช่วยเหลือ พวกเขากำลังถูกศัตรูคุกคามอย่างหนัก เล่าปี่นั่งครุ่นคิดอยู่หลายวันหลายคืน เขาปรึกษากับกวนอูและเตียวหุย แต่ก็ยังไม่สามารถข้อสรุปได้ การตัดสินใจครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนจำนวนมาก เขาไม่อยากที่จะทำให้ใครต้องผิดหวังหรือต้องสูญเสียในที่สุด เล่าปี่ก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังเมืองที่สำคัญที่สุด เมืองที่เป็นศูนย์กลางของการค้าและวัฒนธรรม เมืองที่หากล้มลงจะส่งผลกระทบต่อแผ่นดินโดยรวมอย่างใหญ่หลวง แม้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะหมายถึงการทอดทิ้งเมืองอื่นๆที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ แต่เล่าปี่ก็เชื่อว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เขาหวังว่าเมืองอื่นๆจะสามารถต้านทานศัตรูได้จนกว่าเขาจะสามารถกลับไปช่วยเหลือพวกเขาได้ก่อนออกเดินทาง เล่าปี่ได้เรียกประชุมประชนเขาอธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเหตุผลในการตัดสินใจของเขา เขาขอให้ประชาชนเข้าใจและอดทนรอคอย ข้าเข้าใจดีว่าพวกท่านกำลังหวาดกลัวและสิ้นหวัง เล่าปี่กล่าวด้วยน้ำเสียงจริงใจ แต่ข้าขอให้พวกท่านจงเชื่อมั่นในตัวข้า ข้าจะไม่ทอดทิ้งพวกท่าน ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องพวกท่านให้ปลอดภัย ประชาชนต่างก็แสดงความเข้าใจและความเห็นใจต่อเล่าปี่ พวกเขารู้ดีว่าเล่าปี่กำลังแบกรับภาระอันหนักอึ้ง พวกเขาให้กำลังใจและให้คำมั่นสัญญาว่าจะสนับสนุนเล่าปี่อย่างเต็มที่ ท่านจงไปเถิดท่านเล่าปี่ พวกเราจะรอคอยท่านอยู่ที่นี่ชายชราคนหนึ่งกล่าว พวกเราจะสวดภาวนาให้ท่านปลอดภัยและกลับมาพร้อมกับชัยชนะ เล่าปี่ยืนอยู่บนกำแพงเมืองมองลงไปยังทหารที่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้าย แสงตะวันสาดส่องลงมาต้องใบหน้าของเขา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยว เขาได้ให้สัตยาธิษฐานไว้ว่าจะปกป้องประชาชนของเขา และเขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายคำมั่นสัญญาของเขาได้ แม้ว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับอันตรายเพียงใดก็ตาม พี่น้องทั้งหลาย เล่าปี่ตะโกนเสียงดังก้องกังวานไปทั่วเมืองวันนี้เราจะต่อสู้เพื่ออิสรภาพของเรา เพื่อครอบครัวของเราและเพื่อแผ่นดินของเรา เราจะไม่ยอมให้ศัตรูมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเรา เราจะสู้จนถึงหยาดสุดท้าย เราจะปกป้องเมืองของเรา ทหารต่างก็โห่ร้องด้วยความฮึกเหิม พวกเขาพร้อมที่จะสู้ตายเพื่อเล่าปี่และบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขา กวนอูและเตียวหูยืนอยู่เคียงข้างเล่าปี่สีหน้าของทั้งสองคนเต็มไปด้วยความแน่วแน่ พวกเขาพร้อมที่จะนำทัพเข้าปะทะกับศัตรูได้ทุกเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด ทหารทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกันอย่างไม่เกรงกลัวตาย เสียงดาบกระทบกัน เสียงร้องโหยหวนดังระงมไปทั่วเมือง เลือดนองพื้นดิน เล่าปี่กวนอูและเตียวหุยนำทัพเข้าต่อสู้อย่างกล้าหาญ พวกเขาฟาดฟันศัตรูอย่างไม่ยั้งมือ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูอย่างมาก แม้ว่าศัตรูจะมีจำนวนมากกว่า แต่ทหารของเล่าปี่ก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาต่อสู้อย่างสุดกำลังด้วยความมุ่งมั่นที่จะปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาในที่สุด ด้วยความกล้าหาญและความสามัคคีทหารของเล่าปี่ก็สามารถเอาชนะศัตรูได้ศัตรูแตกพ่ายหนีไป เล่าปี่และประชาชนต่างก็โห่ร้องด้วยความยินดี พวกเขาได้รับชัยชนะแล้ว ตำนานแห่งความซื่อสัตย์ ณ หมู่บ้านห่างไกลแห่งหนึ่งในยุคสมัยแห่งสงครามและการแย่งชิงอำนาจเล่าปี่ ชายผู้มีสายเลือดของเชื้อพระวงศ์ฮั่นอันจางหายได้สาบานตนต่อหน้าฟ้าดินร่วมกับกวนอูและเตียวหุย สองพี่น้องร่วมสาบานด้วยความมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูความสงบสุขและความยุติธรรมให้กลับคืนสู่แผ่นดินที่กำลังระส่ำระสาย สัตยาธิษฐานของพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงคำพูด หากแต่เป็นพันธสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำพาพวกเขาเผชิญหน้ากับความยากลำบากนานับประการ เล่าปี่มิได้ปรารถนาในลาภสรรเสริญส่วนตัว หากแต่หัวใจของเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้คนที่กำลังทุกข์ยาก ข่าวคราวการรวมตัวของทั้งสามได้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ประชาชนต่างพากันเดินทางมาเพื่อขอพึ่งบารมี ด้วยความหวังว่าจะได้รับการคุ้มครองจากภัยอันตราย เล่าปี่ต้อนรับทุกคนด้วยความอบอุ่น และให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง เขาแบ่งปันอาหารที่มีอยู่น้อยนิดให้กับผู้ที่หิวโหย สร้างที่พักพิงชั่วคราวให้กับผู้ที่ไร้บ้าน และให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่กำลังสิ้นหวัง การกระทำของเล่าปี่ไม่ได้เป็นเพียงการให้ทาน หากแต่เป็นการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยที่เขามีต่อเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริง ความเมตตาของเขาได้สร้างความศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับผู้คน ทำให้พวกเขามองเห็นแสงแห่งความหวังในยุคมืดมิด เล่าปี่ กวนอูและเตียวหุยได้ร่วมกันฝึกฝนทหาร สร้างกองกำลังเล็กๆที่แข็งแกร่งขึ้นมา เพื่อปกป้องประชาชนจากโจรผู้ร้ายและกองทัพที่กดขี่ข่มเหง พวกเขาต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ ฝ่าฟันอุปสรรคนานาประการด้วยความกล้าหาญและความเสียสละ กวนผู้มีพระกำลังมหาศาลและดาบมังกรเขียวอันลือลั่น เตียวหุยผู้มีเสียงคำรามดังกึกก้องและออกยาวอันทรงพลัง ทั้งสองคนต่างเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้เล่าปี่สามารถเอาชนะศัตรูได้ครั้งแล้วครั้งเล่า ชัยชนะของเล่าปี่ไม่ได้มาจากพละกำลังเพียงอย่างเดียว หากแต่มาจากสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดในการวางแผนการรบ เขามักจะปรึกษาหารือกับกวนอูและเตียวหุย ก่อนที่จะตัดสินใจทำสิ่งใดเสมอ รับฟังความคิดเห็นของทุกคน และพิจารณาถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อประชาชนเป็นสำคัญ เล่าปี่ให้ความสำคัญกับการปกครองด้วยคุณธรรมมากกว่าการใช้กำลัง เขาเชื่อว่าการที่จะสร้างความสงบสุขที่ยั่งยืนได้นั้น จะต้องเริ่มจากการทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี และมีความสุขเสียก่อน ดังนั้นเขาจึงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนส่งเสริมการเกษตร สนับสนุนการค้าและสร้างระบบการปกครองที่ยุติธรรม เรื่องราวความเสียสละของเล่าปี่ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่ชาวบ้านต่างจดจำและสรรเสริญ คุณธรรมและความซื่อสัตย์ของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อความถูกต้องและความยุติธรรม ภาพของเล่าปี่ในความทรงจำของผู้คนมิได้เป็นเพียงนักรบผู้กล้าหาญ หากแต่เป็นผู้นำที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความเสียสละ ผู้ที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อความสุขของผู้อื่น แม้ว่าเล่าปี่จะสิ้นชีพไปนานแล้ว แต่ชื่อเสียงของเขายังคงอยู่ตลอดกาล ตำนานแห่งความซื่อสัตย์และความเมตตาของเขายังคงถูกเล่าขานต่อไป เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และปฏิบัติตาม เล่าปี่เป็นมากกว่าวีรบุรุษ เขาคือสัญลักษณ์แห่งความหวังและความศรัทธา ผู้ที่แสดงให้เห็นว่าแม้ในยุคที่มืดมิดที่สุด ความดีงามและความซื่อสัตย์ก็ยังคงสามารถนำทางเราไปสู่แสงสว่างได้